ดีครับวันนี้ MJ จะมาสอนทักษะพื้นฐานฟุตบอล 5 ท่าครับ ไปรับชมกันครับ ต้องฝึกจากช้าไปเร็วนะครับ เซตหนึ่งประมาณ 45-1 นาที เมื่อคล่องแล้วให้ลดเวลาลง และเพิ่มความเร็วครับ 1. Step on the ball 2. Tick tock 3. Rocking so 4. Solo 5. RL Inside Outside สวัสดีครับ เดี๋ยววันหลังเอ็มจะลงคลิปใหม่นะครับ